อะไรกูได้เอาอะไรมาบ้าง ถ้ากูไม่ได้เอาสมองบกมาคือชิบหายกูพูดแค่นี้
เพราะมันไม่อยู่ด้วยกัน
อ๋อกูเอาใส่ถุงนอนไว้
ถุงนั้นหรือเปล่า
ถุงนอนอยู่ในตู้
อยู่ตู้ที่บ้าน
ไม่ใช่อยู่ตู้อยู่ในรถมึง
ว่าได้นอนด้วยกันแน่เลย
นั่นกุญแจรถให้ไหม
เดี๋ยวกางช่วยกันก่อนครับเรา
ไม่จะไปเอาสมอ
เจ้าไปเอากระเป๋าสีขาวที่มีโซดาเอ้ยกระเป๋าถุงนอน ไม่ถุงนอนสีน้ำเงิน เอามาให้เนี่ย กูได้กล่องสมอแล้ว แล้วเลือกแล้วที่ไปเอาร่มด้วยนะ กูบาดชาติเป็ดก่อน
จะหมดไหมล่ะ ต้องเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วเวลาเก็บต้องทำไง นี้เราก็กางได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ พักเหนื่อยกันก่อนนะดูสภาพ ครั้งแรก บรรยากาศดีมากครับผมติดตามชมต่อไปครับ มาลานกางเต็นท์ครับ ชลบุรีเมาน์เทนนะครับ พามาดูบรรยากาศกันครับผม ตอนเย็นๆนะครับ ดูบรรยากาศเลยนะครับ บรรยากาศติดภูเขามีอ่างเก็บน้ำด้วยนะ แล้วเขาจะมีร้านค้าขายของด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเต็นท์เรานะครับ เต็นท์เราจะอยู่โซนติดอ่างน้ำเล็กตรงนี้นี่ เดี๋ยวผมพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆก่อน อันนี้คนเยอะมาก อ้าวพายเรือได้ด้วยครับ มีเด็กน้อยปั่นจักรยานด้วย บรรยากาศดีมากครับ มีแต่เต็นท์หลังใหญ่ๆเลย เขาพายเรือเล่นกันนี่บรรยากาศ ชลบุรีเมาน์เทน แคมปิ้ง นี่คือถ้ามาจองก่อนจะได้ ติดอ่างเก็บน้ำเลยนะครับถ้าใครมาจองลานกางเต็นท์ก่อน ขออภัยที่ติดคนอื่นเลยนะครับ
ตั้งกล้องอ่ะ ทำอะไรเดี๋ยวตกเดี๋ยวโทรศัพท์ตก ตั้งอะไร ตั้งแบบไหนหนูเคยตั้ง
นี่ครับ มีคนพายเรือ เล่นตอนเย็นบรรยากาศดีมาก แต่ต้องใส่ เสื้อชูชีพทุกคนนะครับ อันตรายน้ำลึก ตรงนั้นเดินไปได้ ทุกคนตรงนั้นค่อยเดินไปถ่ายรูป เป็นบ้านพักหรือเปล่า ดูแสงแดดแสงดวงอาทิตย์กำลังตก กระทบกับภูเขา สีสวยมาก ไปพาไปดูเต็นท์ของเรากันทุกคน มีบริการขับหมูกระทะด้วย นี่ครับบริการหมูกระทะ คนละ250นะครับ ค่ากางเต็นท์ คนละ250เดี๋ยวจะขึ้น ชื่อเพจให้ดู ชื่อที่พักให้ดู โซนนี้ก็บรรยากาศดีนี่โซนเต็นท์เรา มีอ่างน้ำเล็กด้วย มีปลาหรือเปล่าทุกคน นี่ทุกคน นี่ดูสภาพเต็นท์เรา ทำอะไรกินอ่ะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา มาครับผมพามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับนี่ วันนี้คนเยอะมากครับผม29ก่อนเข้าปีใหม่นี่มาดูบรรยากาศตอนกลางคืน เต็มไปด้วยไฟแสงสีครับ ลานกางเต็นท์นะ คนละ250 บาท นี่ นำหมูกระทะนำเครื่องดื่มเข้ามากินได้ หรือจะสั่งหมูกระทะที่ร้านก็มี เดี๋ยวจะลงชื่อเพจเขาให้ครับ นี่อันนี้ร้านค้าครับ ที่ร้านเขามีร้าน ให้ซื้อได้ เดินมาซื้อได้ นี่ครับบรรยากาศติดภูเขาครับ ลานกางเต็นท์ติดภูเขามาก เต็นท์เราก็จะอยู่ใกล้ๆกับ บ่อน้ำเล็กๆมีบ่อน้ำเล็กด้วยนี่ เต็นท์ของเรา ดูวันนี้ทำอะไรกินกัน บรรยากาศตอนเช้านะครับ แสงแดดขึ้น กระทบภูเขาเป็นสีทอง ดูพี่คนนี้เขานั่งหลับนะ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ดีนะเข้าเขาแบบ ปิดไอ้นี่มาให้
เขาเพิ่งหุงให้ร้อนๆใช่ไหมตอนเราซื้อ
อืม
ข้าวร้อนๆเลย
หึ
พอคือ
แบบ
ไม่พอหรอก เอ้ยเขามีผลหนึ่งไหมฮะ ผมผลเดียวกันนะ
เห็นนอนกอดกันอยู่ ค่อยไปยืนส่อง
นี่น่ากินมากครับ อาหารเช้าของเรา ชื่อเมนูว่า
เขาต่วย
ข้าวต้มตุ๋น นี่ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับเก็บของกลับก่อน รถอยู่ไหน เข็นของ ทยอยเก็บของก่อนครับ นี่ที่พักเขาจะมีรถให้ บรรยากาศตอนเช้า